ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสู่คู่สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆ หาขุดนักร้องใต้ดินพี่น้องกับลูกชายหล่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีลูกๆ ทุกอย่างเด้อ โอ้ นี่เป็ดเลี้ยวหาพ่อดู เลี้ยวหาอีพ่อนะ ให้ โอ้ โอ้ เบิ่งคุยจิรอมันแม่เพิ่นขุด มันก็ได้ตัวเดียวพี่น้อง ก็ได้ตัวเดียวนี่พี่น้อง
เลิกก็ได้
นักร้องใต้ดิน อาหารที่เฮากินได้พี่น้อง ไปกิน เฮากินฮากยา คลำหลายอย่าง เฮาก็มาขุดจิรอพี่น้อง คลำคืออิหยังพะล่ะ มีไก่ ปลาหมึก กุ้ง อาหารทะเล เฮาบ่มีเงินซื้อดอกเนาะพี่น้อง ทะเลนะทุกอย่างพี่น้อง ของดองนำ ของหมักนำพี่น้อง กินบ่ได้จักอย่างเลย หน่อไม้นำพี่น้อง โอ้ย ตายเลยบัดนี้พี่น้องเนาะ ขาดหน่อไม้บ่ได้อยู่แล้ว คลำหน่อไม้พี่น้อง เฮาก็ตามที่หมอเพิ่นบอกมาเนาะ เฮาอยากเซา เฮาต้องคลำไปก่อนช่วงนี้พี่น้อง
สองพี่น้อง
ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง ป๊าด อันนี้คือใหญ่แท้เนาะ นะ บ่รู้อะอยู่
ใหญ่เลย เข้าไปยังลูก เฮ้อ เข้าไปยัง โอ้ ปุ๊บเลยข่อยบ่ได้ซอยไป
ถ้าแม่นแตกออกมาพอแห้ง โอ้ ลูกชายดื้อพี่น้อง สังเกตตีไม้ตีตอก โอ้ คนบ่อยู่ซื่อๆ
เฮาพาลูกชายมา เฮาก็หาคนแถวคุบห่มนี่แหละพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปคน ให้ออกพอได้กิน
จัก 10 20 ตัวก็พอดอกพี่น้อง
ขัวกินแลง เฮ้ย เนาะ เขาลงท้องว่าซั่นซะ
กินแจ่วก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ยั่วคือเก่า กลืนบ่ลงบ่
ลงไปหากระเพาะหั่นบ่
ยันหวานเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาไถหุดนาแล้วพี่น้อง แดดแจ่มมาเลย โพดโพด หลังจากที่ อันนี้เป็นนาของป้าบูนพี่น้อง เพิ่นไถไว้ ช่วงเฮาไถนะมันยังชุ่มพี่น้อง ไถแล้วดินขาวจนพูนอยู่ กล้าก็ยาวเลย บ่มีน้ำดำพี่น้อง
โอ้ ไป
ใช่
ตัวที่สามนี่นะ
ตัวที่สามน้อย
กำลังโป่งปีกใหญ่ซ้ำกัน
คือดำแท้เนาะ
จิรอดำ ยังลูก ฮะ คุยบ่หลาย
คุยบ่ค่อยหลายพี่น้องแท้ พอลงเฮาสิลงไซห้องพี่น้อง ป่า
ใช่จ้ะนะ
มันจะมีคุยหลายกว่ากันนะพี่น้อง
นับออกเลย
โอ้ ลูกชายพี่น้อง
นั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่งแม่ขุดก็โพดโพดดอก
นั่งโพด นั่งโพด
มดแดงก็เต็มอยู่ ยั่วๆ อยู่มดแดงคันนะ มดแดงไผ่นะ ยั่วๆ ในคุยจิรอนะ
ຊິໄດ້ກິນພໍ 20 ໂຕຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂະໜາດນີ້ນະ.
ລູກຊາຍໂສ້ ໃຫ້ຢູ່ນຳປ້າບຸນກໍບໍ່ຢູ່
ເນາະ ເຫັນແມ່ຊິໄປ
ປ້າບຸນເອີ້ນໃສ່ກໍແລ່ນມານຳແມ່ນຳພໍ່.
ມີຫີນແຮ່ຕົວຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ເຖິງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ເຖິງ
ຜູ້ ຢູ່ລຸ່ມຜູ້ບໍ່ເຫັນດອກເວີຍ ຊິຈົກໃຫ້ເບິ່ງ.
ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະ ໂຕຄືໃຫຍ່ແທ້. ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີປີນີ້
ມັນກໍໄດ້ຫ້າຫົກໂຕພີ່ນ້ອງ.
ຈິລໍໃຫຍ່ໄດ້ປີນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຜົນດີແຕ່ຫົວປີແລ້ວມັນໃຫຍ່ໄວ.
ເອີ
ໄປຫ້ອງນະພີ່ນ້ອງ ເປີດແຕ່ຫ້ອງ ແຕ່ລູກຊາຍນະ ສັງເກດໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຊິໃຫ້ເບິ່ງຄວາມດື້ນະ ຜູ້ລະຢ້ານອີ່ຫຍັງ. ໂອ້ ລູກຊາຍນະ ອີ່ຫຍັງມາທາງຫຼັງເລີຍ ເຮີ້ຍ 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 ຕົວເພິ່ນຢ້ານ ຢ້ານແຮງອີ່ຫຼີ.
ຂຸດໄປຂຸດມາ ຈິລໍຫາຍ.
ໄດ້ຈັກໂຕແລ້ວ ຈິລໍຫາຍນະ.
ໂອ້ ໂອ້ ທັງໜຶ່ງ ຄົນທັງໜຶ່ງກໍຫາຍ ເລືອກເຫຼືອ.
ຢ່າຂຶ້ນໄປລູກ ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂພນແຕ່ນັ້ນນະ ຕົກລົງໄປນະ ໂອ້ຍ.
ຕົກໄປລູກ ຕົກໄປແພງ ຕັດ ຕັດ ຢ່າຖຽງເປັນ.
ຕາຍ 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 ພີ່ນ້ອງ ລູກຊາຍເວົ້ານະ ໂພດໂພດດອກ ຊິໄດ້ບໍ່ໄດ້ຈິລໍລົງຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງນັ້ນກໍເມືອແຫຼະ. ລູກຊາຍປ່ວນ ຈອມປ່ວນ ຂຸດຈິລໍກໍຊິບໍ່ໄດ້ຫຍັງດອກ. ເບິ່ງເຝົ້າລູກຊາຍຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຈິລໍກໍເລິກບາດນີ້
ດິນແຂງເນາະ.
ໂຕນີ້ເນາະ ໜຶ່ງ ອາໂກ້ຍ ບໍ່ຄຸ້ມພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຳຄືລືຢູ່
ດຳຄືລືຄືຕໍ່ກາງໄຮ່.
ໃຊ່ກະຫົວນຳແມ່ອີກເດ້ ແມ່ວ່າ ແມ່ວ່າຄືຕໍ່ກາງໄຮ່ເລີຍ ກະຫົວເລີຍ. ຜູ້ລູກຊາຍໄດ້ຍ້ອນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ດື້ຢູ່ ແຕ່ວ່າໄດ້ຍ້ອນພີ່ນ້ອງ ສັງເກດຜູ້ ຖືຜູ້ໃຫ້ແມ່ ເກັ່ງຊັ້ນນີ້ແຫຼະລູກຊາຍຂ້ອຍນະ.
ເອີ ມາ ມາ ມາເອົາລູກນະ ມາເດີແພງ ມາລູກມາ.
ໄປຍ່າງ ໄປຍ່າງ
ເດີ ເດີ ເດີ
ຍ່າງລົງຫ້ອງບັດ
ເດີ ເດີ
ຍ່າງກໍໄວໆ ພີ່ນ້ອງ ສັງເກດນະ ແລ່ນເອົາ ແລ່ນເອົານີ້ນະ.
ແລ້ວກະຕູນມາຂຸດເທື່ອໜຶ່ງ ລາວຄົນດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ນະ.
ຍ່າງກໍຍ່າງຕາມແມ່ອະລີລໍໄດ໋.
ມັນກໍເລີຍບໍ່ຄ່ອຍມີປານໃດ.
ເຈີຂອງຫຼິ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຈີຂອງຫຼິ້ນໄປແລ້ວ.
ຫ້າມດື້ບໍ່ລູກ ຫຶ ຫັກໄມ້
ບໍ່ໄດ້ດອກ
ແຕ່ທີ່ເກົ່ານີ້
ເອົາຫັກໄມ້ຈ້ະ
ຫັກໄມ້ຂຸດເວັ້ນເອົາ ຢ່າໄປເດີລູກ ຢ່າມາ ຢ່າມາ ຢູ່ຫັ້ນນະ ອອກ
ຫຍັບອອກກໍໄປໄກເລີຍພີ່ນ້ອງ
ອອກ ອອກ
ລົງ
ມາເດີ ມາເດີ ອອກໄກຫຼາຍ ລູກຫຼາຍແມ່ເອີຍ.
มันเป็นดินทราย
มันเป็นดินทรายมันเลิกเนาะ
เลิก
ถ้าดินดากก็บ่เลิกปานใดพี่น้อง
บ่เลิก แต่ตัวน้อยได้อ ดินดาก
ดินทรายตัวใหญ่บ่
ก็แท้บ่เห็น โอ๊ย ใกล้สิแกล้งถิ่มเลยอะ กินแล้ว กินแล้ว อยู่ในหัวนี่
จักไผให้ใส่มาเนาะพี่น้อง
ย่านนาดำกว่าเก่า ทำนี่ก็ยัง เขาเอิ้นนิโกเลย
ยังบ่ถึงอยู่ โพดโพพี่น้อง
โอ้โห ตัวน้อยดิ
ตัวน้อยคือเก่าบ่ นี่ไส
นี่ให้น้อยกว่าหันอีกนี่
ดำๆ หนึ่งพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ ตัวดำอีก ถึงแล้ว
เอาชนะกอดกันใช่เดี๋ยวนี้
โอ้ แพงแม่อีก
อันนี้นะ
แพงแม่พี่น้อง สังเกต โอ้ ลูกชาย แพงแม่ระหว่างสอแม่
สอ อันนี้เขาเอิ้นว่าสอ
ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย
แน่ ตกเลย
นี่ไส
ตัวมันเต้นอยู่นี่
ใหญ่เติบอยู่เนาะ ข้อยว่า ตัวบักใหญ่ๆ ในถึงกี่นี่
คันเฮาบ่หักขามันก็เต้นออกเบิด เฮาก็บ่ได้กิน
ประมาณ 10 โตพี่น้อง
บัก 10 ปลายได้
10 ปลายบ่ซ้ำนี่ ใกล้สิพอป่นแล้วพี่น้อง
บ่ได้ป่นนะ บ่อยาก เฮ้ย ลูกเหรอ
เพิ่นขึ้นมาแป๊บเดียวพี่น้อง เป็น 10 โต ประมาณ 10 โต คุยมันลอยเลยพี่น้องเอ้ย ลูกชายเห็นคือจิหล่อพี่น้อง บอกแม่เพิ่นมาขุด
อี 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 เพิ่นว่า
บอกว่าอี อี เพิ่นว่า เพิ่น
เพิ่นว่าบ่เป็นเลย
สัญลักษณ์บอกอี อี
ออกมาตีนนะ ซับตีนหน่อยนะ
ลอยเลยพี่น้อง เขาเดียวหนึง มองนี่ ประมาณ 10 โต ปีกก็มีพี่น้อง สังเกต
เอ้ย แม่เห็นแล้วลูก ออกลูก
ออกลูก ลูก ลูก
หาอีพ่อลูก
หาพ่อมา
โอ้ย ข่อยสิซับตีนเจ้าบัดอีอีแล้ว แม่ถึงแล้วบ่
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เห็นขี้มันแล้วว่าถึงเหรอ
เห็นขี้แล้วว่าถึงรถบ่
มันสิซับตีนลูกชายข่อยอีหลีได้นี่
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงตีนลูกชาย
<laughs>
แม่นถึงกี่หลอดเลยพี่น้อง จะกี่ใส่
เอาเลย ยับมาพี่ลูก เออ กินน้ำลูกชาย
ลูกชายกินน้ำ หิวน้ำแฮง
อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ
น้ำแทงเด้อ
น้ำผีมารติ อะกุ้ย ยาวเหยียดไปตัวน้อยๆ นี่พี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
นี่เป็นแต่สิบ่มีโตมันใช่ปะ
บ่เห็นบ่
โอ้ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ในไส
ว่าแต่สิบ่มีโต
ในไสจิหล่อนะ
อันนี้ได้ นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่อีหลีเนาะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยได้ปนกันได้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ก็แม่นแล้วก็เบิ่งเทียมก่อน
คุยเก่าบ่ แม่นอีหลี คุยเก่ามัน คุยเก่ามันพี่น้อง
คุยใหม่นี่แล้วมันฝนตกแล้วเพิ่นบ่มากใหม่เด้
อ๋อ
บางโตฝนตกเพิ่นก็สิเฮ็ดฮังใหม่ เพิ่นก็สิถิ่มฮังเก่า
ໝ່ອງນີ້ສັງເກດຄຸຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກະຕຸນຊິເມົາຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ປະມານ 100 ເປັນຮ້ອຍພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສັງເກດ ເພາະວ່ານີ້ສັງເກດຮູພີ່ນ້ອງ ນີ້ແຫຼະປະມານລະຮູຈິລໍພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຫຼາຍອີກ ໂອ້ ປະມານຂາວຫຸ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ສັງເກດມີແຕ່ຄຸຍຈິລໍພີ່ນ້ອງ ສີຂາວກະເບາະກະແບະນະ ແຕ່ວ່າໜາມ ໜາມແທງ ໜາມພິມານ. ທາງເງິນເພິ່ນຂຸດຫຍັງເນາະບາດນີ້.
ໄດ້ຄຸຍຂະໜາດ ຈົນຄຸຍໄດ້ດີ
ຈົນບໍ່ຮູ້ຈັກແນວກົ້ນສາວກາຕູນພີ່ນ້ອງ. ທາງຫຼັງນີ້ກໍແມ່ນ ທາງໜ້າກໍແມ່ນພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຄຸຍຈິລໍນີ້ແມ່ນໝົດ ແຖວນີ້ກໍແມ່ນພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍແມ່ນຄືກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນຄືກັນນີ້ກໍ ເພາະວ່າຄຸຍມັນຫຼາຍ ມັນຂຶ້ນໂນນ.
ຝົນແມ່ນ ຝົນແມ່ກົ້ນແລ້ວ ແລ້ວລູກຕົວນັ້ນນະ ແມ່ກົ້ນແລ້ວ
ບອກແມ່ ຄິດແທ້ລະແມ່ກົ້ນແລ້ວແລ້ວລູກ. ນີ້ແມ່ກົ້ນໄດ້ຫຼາຍເຕີບເລີຍລູກ ເຫັນຢູ່ນີ້ ນີ້ເບິ່ງ ສ່ອງເບິ່ງ ສ່ອງເບິ່ງດູ ສ່ອງເບິ່ງ ສ່ອງ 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 ສ່ອງເບິ່ງ ສ່ອງເບິ່ງ ໂອ້ ສ່ອງ ສ່ອງ ສ່ອງ.
ບໍ່ ມັນໂລ່ງຢູ່ນີ້ ມັນຍຸງດອກ ນີ້ເທິງ
ເທິງນີ້ລະ ຄືໄວແທ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນີ້ ໂອ້ຍ ຢ້ານ
ຄົນນີ້ລະ ແມ່ນບໍ່ນີ້ກະ?
ແມ່ນ.
ຕາຂຸດຂາຍຊິໄດ້ເງິນຫຼາຍເດ້ເນາະ.
ໂອ້ ຂຸດຂາຍບໍ່ເອົາດອກ.
ເປັນຫຍັງ?
ໂຕລະບາດ ພໍໄດ້ຂຸດຂາຍນະ.
ໂຕລະບາດ ບໍ່ຮອດ ເຈົ້າຂາຍ 100 ໂຕຕັ້ງ 50 ບາດ.
ຢູ່ໃສ?
ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ແຕ່ຢູ່ບ້ານເຮົາມັນບໍ່ໄດ້.
ຫຼັງຈາກເຮົາມາກ່ອນເພິ່ນ ເພິ່ນໄປຄົ້ນໄດ້ບັກຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ ປະມານ 100 ໂຕ ປະມານ 100 ກວ່າໂຕພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຖືກໃຈຄລິບນີ້ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງ ກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.